ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ ที่เห็นเป็นเครื่องชั่งในครัวนะครับ เป็น Digital Kitchen Scale ค่อนข้างดูดีเป็นอลูมิเนียมทั้งตัวเลยนะครับ การใช้งานเครื่องนี้ก็ง่ายๆ คลิปนี้มาดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นสำหรับมือใหม่นะครับ ที่เพิ่งซื้อไปก็ใช้งานไม่ยากเลย มาดูกันว่าจะใช้งานแบบไหนได้บ้างนะครับ ฟังก์ชันก็จะเป็นที่เขาเขียนจุดเด่นๆนะครับ เป็นสแตนเลสนะครับ มีหน่วยในการวัด สี่ หน่วยนะครับ สามารถที่จะสเกลเล็กลงได้ หนึ่ง กรัม แล้วก็สามารถที่จะ วัดภาชนะได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ รวมถึงอื่นๆ โอเค ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษครับ ทั่วๆไป โอเคเนี่ยครับ เขาจะมี ขั้นตอนของการวัดนะครับ ในการวัดเพื่อลบน้ำหนักภาชนะนะครับ โอเค เพื่อให้ได้น้ำหนักของ วัตถุจริงของวัตถุดิบจริงนะครับ เรามาดูกันว่าจะใช้งานได้ยังไงบ้าง จริงๆ หลายๆท่านก็ คุ้นเคยกับ เมนูคุ้นเคยกับการใช้งานเครื่องชั่งแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ผมก็เอามาเล่าสำหรับคนที่มือใหม่นะ อาจจะเป็นเด็กๆอากงอาม่าก็ค้นหามาเจอก็มาดูครับ หน้าตาแบบนี้ใช้ยังไงบ้างมาดูกัน อันดับแรกนะครับ เปิดเครื่องกดแก๊กเดียวก็เปิดแล้ว ถ้าจะปิดก็กดค้างนะครับ กดหนึ่งครั้งแบบนี้จะเป็นการรีเซ็ตค่า calibrate ใหม่นั่นเองนะครับ ปกติมันจะมีเพี้ยนบ้างเล็กน้อยก็ไม่ต้องตกใจครับ รุ่นนี้ใช้แบตเตอรี่ สาม เอ สาม ก้อนนะครับ เป็นรุ่นที่ไม่สามารถเสียบ ยู เอส บี ได้ ใช้ถ่าน สาม เอ แบบนี้เสียบเข้าไปให้ถูกด้านบวกลบตามขั้วมันนะครับ ก็แค่นั้นเอง แล้วก็กดเปิดปิดนะครับ เขาเขียนเอาไว้เล็กน้อยเท่านั้น การใช้งานก็จะมีอยู่ง่ายๆครับ ถ้าเกิดคุณต้องการวัดหน่วยเป็นกรัม คุณก็วางลงไปน้ำ ห้าร้อย มิลลิลิตร โดยประมาณผมเพิ่งใส่น้ำมานะครับ จากขวดเปล่านะ ก็จะเห็นเป็น ห้าร้อยหนึ่งจุดเจ็ด โดยประมาณนะครับ นี่คือกรัมนะครับ ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนหน่วยคุณก็กด unit ฝั่งซ้าย หน่วยก็จะเป็นออนนะครับ ตรงนี้คือ หนึ่ง ปอนด์โดยประมาณ แล้วก็นี่คือ หนึ่งจุดเจ็ด ออน เขาคำนวณให้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หน่วยเป็นมิลลิลิตร ถ้าเป็นน้ำเปล่าเนี่ยมันเทียบกันได้ โดยปกติเขาก็จะเหมือนเหมาเลยครับว่าน้ำ หนึ่ง มิลลิลิตร ก็จะประมาณ หนึ่ง กรัม น้ำบริสุทธิ์นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นของเหลวชนิดอื่นมันวัดไม่ได้ มันจะน้ำหนักไม่เท่ากัน มันไม่ใช่ของที่จะเป็นในเชิงวิทยาศาสตร์นะครับ คือปกติในเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาจะเหมาเลยว่าน้ำ หนึ่ง มิลลิลิตร หนัก หนึ่ง กรัมนะครับ มาดูกันกรัมนะครับ พอเป็นกรัมเนี่ยก็คือ ห้าร้อยหนึ่งจุดเจ็ด กรัม แต่พอมาเป็นมิลลิลิตรก็เท่ากันครับเนี่ยเขาเหมาเป็นเท่าๆกันเลยนะครับ ถ้าเป็นน้ำเปล่านะ แล้วก็ตัวนี้เป็นออนนะครับ สิบเจ็ด ออน น้ำหนักเป็นออน มีแค่นี้ครับ กรัม ออน นะครับ แล้วก็ มิลลิลิตร แล้วก็ ของเหลวเป็นออนนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้เลยจริงๆในการใช้งาน นะครับ กลับไปกลับมาแค่นี้ ถ้าต้องการจะรีเซ็ตตรงนี้ก็ได้นะครับ มาดูว่าการวัดเพื่อให้ได้น้ำหนักจริงของอาหารเป็นยังไงนะครับ เริ่มแรกชั่งภาชนะครับ เราก็กดปุ่ม เพื่อรีเซ็ต เขาจะรีเซ็ตเพื่อเริ่มต้นใหม่คือนับน้ำหนักภาชนะไปด้วย แล้วพอคุณ ต้องการที่จะวัดน้ำเนี่ยครับ มาดูกัน น้ำที่ผมจะวัดน้ำที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เปลี่ยนหน่วยนะครับ เปลี่ยนมาเป็นกรัมนะ ผมเทน้ำไปที่หนึ่งร้อย อ่า นี่คือหนึ่งร้อยนะครับ เกินนิดหน่อย หนึ่งร้อย มิลลิลิตร จะรู้สึกว่ากรัมเนี่ยมันเกิน แสดงว่าคุณใส่น้ำเยอะเกินไปนะครับ การวัดแบบนี้อาจจะไม่ได้มาตรฐาน ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้หรือตัวนี้นะครับ เมื่อสักครู่รีเซ็ตแล้วนะ นับน้ำหนักภาชนะลงไปแล้ว อ่ะ ลองใหม่ อ่า นี่นะครับ มันก็จะเกินอยู่นิดหน่อย ขึ้นอยู่กับการเทน้ำของเรานะครับ หน่วยตรงเนี้ย มันจะมีความไม่ตรงอยู่ คุณต้องมองระดับสายตานะ ก็ในแนวนี้ คุณก็จะได้น้ำ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร หนึ่งร้อย กรัม นะครับ โดยประมาณ ประมาณนี้นะครับ การใช้งานเครื่องนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้ รีเซ็ตใหม่ครับ ชั่งใหม่ดูว่าเหลือน้ำเท่าไหร่ สามร้อยเก้าสิบหกจุดสาม กรัม ที่เหลืออยู่ในขวดนะครับ นี่คือแนวๆนี้นะครับ การใช้งานเครื่องวัดสเกลตัวนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยาก แต่ผมมองว่าเครื่องนี้ก็เหมาะสำหรับงานในครัว เพราะว่าตัวเนี่ยมันใหญ่ฐานมันใหญ่นะครับ แล้วก็สเกลมันกว้างนะครับ เนื่องจากว่าวัดได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม จนไปถึงรุ่นใหญ่สุดนะ ห้า กิโลนะครับ เหมือนจะมี สิบ กิโลด้วย ผมเห็นในตัวนี้ แต่ว่าผมไม่ได้ซื้อรุ่น สิบ กิโลมานะ แล้วก็มี ห้า กิโลด้วย มี สาม กิโลด้วยนะครับ เขาออกแบบมาให้ดูหนักแน่น แล้วก็ดูตัวใหญ่เป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้สวยดีเพื่อที่จะวัดน้ำหนักได้เยอะๆ ถ้าเกิดคุณต้องการวัดน้ำหนักน้อยๆ เพชรพลอยหรือพวกทองอะไรพวกนี้แนะนำเครื่องขนาดเล็กนะครับ ผมมีเครื่องเล็กอีกเครื่องนึง ซึ่งตัวนั้นก็ใช้งานได้เหมือนกัน ถ้าเกิดท่านใดที่อ่านคู่มือไม่เข้าใจ ลองค้นมาเจอคลิปนี้ก็ลองดูคู่มือประกอบไปด้วยนะครับ คุณจะเข้าใจมากขึ้น การใช้งานก็มีแบบเบสิกแบบนี้ ใช้งานง่ายๆ อากงอาม่าหรือเด็กๆที่บ้านก็ใช้งานได้นะครับ อธิบายได้ง่ายๆเลย ทั่วๆไปไม่มีอะไรครับ ตัวเลขก็ตัวใหญ่นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ถ้าเกิดคุณจะซื้อเครื่องชั่งทั้งทีแนะนำซื้อให้แข็งแรงไปเลย ไม่ควรเล่นรุ่นพลาสติกนะครับ พลาสติกสีขาวผมเคยใช้มาแล้วมันเสียง่าย รุ่นนี้ก็โอเคนะครับ ถ้าเกิดเป็นงานใหญ่ๆ งานหนักๆ งานในครัวเนี่ยก็ต้องเป็นหน้าใหญ่ๆแบบนี้แหละ ตัวหน้ากว้างๆนะครับ หน้าเล็กๆมันวางภาชนะไม่ได้ ถ้าเกิดคุณต้องการชั่งอะไรใหญ่ๆเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่โอเคนะครับ ถ้าเกิดท่านใดที่สงสัยในการใช้งานฟังก์ชันพวกนี้ก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลย ผมยินดีที่จะทดสอบและมาตอบเพิ่มให้ แต่จริงๆมันไม่ได้ยากเลยนะครับ คุณลองศึกษาเองก็ได้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ